สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วันนี้ กราฟ นี่ครับ ดูกราฟโดยรวมก่อนนะครับว่า ตอนนี้เขาเป็นเทรนขาลงเห็นไหมครับเขา เขาพยายาม วิ่งลงอยู่เป็นเทรนขาลง แต่ตอนนี้ เขามาถึงจุดกลับตัว ด้านล่าง ชนด้านล่างนะครับ เขาก็เด้งกลับไปแล้วลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะมาแนะนำ เทคนิค rejection นะครับ rejection คืออะไร อ่า อย่างเช่นแนวนี้ครับ แนวที่ผมตี อ่า ถ้ากราฟทะลุลงมานะครับ นี่ครับ การ rejection ก็คือ แท่งเทียนน่ะ มาสัมผัสที่จุดแนวเนี้ย แล้วเขาก็เด้งมีการกระตุก อันเนี้ย เขาเรียกว่าการ rejection เนี่ยครับ rejection คือการกระตุกมาถึงจุดแนวที่ตีไว้ว่าเป็นแนวเฝ้าและเฝ้าระวังว่าตรงเนี้ยด้านล่างเนี้ยมีแรงซื้ออยู่ แท่งเทียนทิ้งไส้ไว้แนวเนี้ย แล้วเกิดการ rejection ไม่ผ่านแนวเนี้ย เดี๋ยวดูครับว่าจะมีการ rejection ไหม ถ้า rejection อ่ะลงมาแล้วถ้ามี rejection กลับเส้นไป กลับทะลุแนวกลับไปอ่าโอเค อันนี้ถือว่าทะลุแนวครับผม อ่ะลองซื้อตามเข้าไปครับ เพราะอะไร ก่อนหน้านี้แท่งก่อนหน้าเนี่ยไม่สามารถทะลุผ่านแนวที่ตีไว้ได้ เกิดการ rejection เด้งกลับไปเด้งกลับไป แท่งเนี้ยเปิดออเดอร์มาเขาโดนแล้วเขาไม่เด้งครับ เขาโดนแล้วเขาทะลุลงมาเลย เราเข้าตามเลยครับ เข้าซื้อตามแนวครับ เพราะว่าแท่งเทียนเขาทะลุแนวที่ ก่อนหน้านี้ไม่สามารถผ่านได้ แต่แท่งเนี้ยสามารถทะลุผ่านแนวได้ ทำให้รู้ว่าแท่งเนี้ยมีแรงขายลงมามากจนทำให้ทะลุแนวที่เคยเป็นแรงซื้อก่อนหน้านี้ อ่า ก็วินไปครับ ลองดูแท่งต่อไปจะมีการ rejection ถ้าขึ้นไปข้างที่แนวแล้วเด้งลงมา อ่า เด้งลงมาอีกแล้ว นี่เห็นไหมครับ การ rejection คือพอแท่งเทียนขึ้นไปแล้วเด้งกลับ อาการคือเกิดการ rejection ทำให้ เราสามารถอนุมานได้ว่า แท่งเทียน เจอแนว ต้านข้างบน แรงขายกระทำ ทำให้แท่งเกิดการกระตุก ชักกระตุกสะดุ้งลงมา มีแรงขายรออยู่ข้างบนครับ เราเลยกด Sell สีแดงนะจุดจุดนั้นครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราต้องรอให้มันขึ้นมาถึงเนี้ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาตรงเนี้ยแล้ว reject ถึงจะปลอดภัยมากกว่า ตรงเนี้ยไม่ได้ แต่เมื่อกี้ เข้าให้ดูว่าจุดเนี้ยการ rejection คือ เป็นแบบนี้นะครับ แพ้ไป เพราะว่า จุดที่ปลอดภัยเราควรให้มันขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับ ขึ้นมาข้างบน ต้องขึ้นมาถึงแนวครับ เกิดการ rejection คือการสะดุ้งของกราฟนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอดูเขาจะขึ้นมาทดสอบแล้วเขาก็สะดุ้งลงไปไหม ถ้าขึ้นมาชัดๆอาจจะซื้อ sell อีกรอบ เพราะเทรนเขาเป็นขาลง เนี่ยครับเขาขึ้นไปนิดนึงแล้วครับสะดุ้งกลับมาเนี่ยครับ ให้รู้ว่าแรงขาย ยังมีเข้ามาอยู่ อ่าแต่ตอนนี้แรงซื้อก็รออยู่ด้านล่างนี้เช่นกัน อ่าอ่าเขาทะลุเห็นไหมครับเขาทะลุแนวแรงซื้อที่ ก่อนหน้านี้ทิ้งไส้ไว้ตรงเนี้ย ถ้าเปิดแท่งอ่าไม่ทะลุแนวนะครับไม่ทะลุแนว ไม่ทะลุแนว มีโอกาสเด้งกลับนี่คือการตี หาแนว หาแนวทิศทางแรงซื้อรออยู่ด้านเนี้ยพอแท่งเทียนลงมาชนปุ๊บเด้งกลับ นี่คือแนวรับ ที่สำคัญครับไม่สามารถผ่านได้ตอนนี้เขาทะลุ เอส เอ็ม เอ กลับไป ตอนนี้เขาแท่งเขียวเนี่ยทะลุ เอส เอ็ม เอ กลับไปดูซิว่าจะทะลุไปได้มากน้อยแค่ไหน เนี่ยพอเขาขึ้นไปสูงโดนแรงขายตีกลับลงมา ไม่สามารถทะลุ เส้น เอส เอ็ม เอ ไปได้ เนี่ยขึ้นไปสะดุ้งขึ้นไปสะดุ้ง รีเจ็คกลับลงมาเท่ากับว่ามีแรงขายรออยู่ตรงเนี้ยเยอะนะครับ นี่คือการอ่านแรงซื้อแรงขาย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับไซด์เวย์นะครับคู่นี้ ดูซิเขาจะ rejection ที่แนวตรงนี้ไหมเส้น เอส เอ็ม เอ ไหม โอ้โหมาไม่ถึงนะครับมาไม่ถึง rejection สวยๆไหม อ่าเกิด reject ไหม โอ้โหแข็งแรงครับแข็งแรงอย่างนี้เข้าไม่ได้ครับต้องปล่อยครับ ไม่มีคู่ไหนแล้วนะครับ เอา ดูเขาดูว่าเขาจะทะลุแนว รับด้านล่างได้ไหม อ่าทะลุแล้วนะครับ ทะลุแล้วทะลุแล้วดูแท่งหน้าครับ แท่งหน้า เปิดแท่งใหม่ขึ้นไป reject ไหม ขึ้นไหม reject ไหมสะดุ้งไหม ยังซึมอยู่ครับยังไม่ชัดเจน โอ้โหไม่ขึ้นนะครับขึ้นไม่ถึง แหมไม่ขึ้นครับไม่กล้าเสี่ยงเลย นี่คือวินัยครับผม แหมถ้าขึ้นมา reject ตรงข้างบนนี้หน่อยนะ น่าเข้าครับ ข้างล่างนี้มีแนวรับนะครับเส้นกิจอยู่ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง อ่าดูว่าเขาจะทะลุไหม โอเคทะลุ แนวรับเส้นกิจลงมานะครับ โอ้โหแรงซื้อรอครับแรงซื้อรอแล้วครับ ดูว่าเขาจะทะลุไหม โอเคมีแรงขายเข้ามาตลอดนะครับนี่โอ้โหแรงซื้อก็เข้ามานะครับโอ้โหเกิดแก๊ปกระโดด ดูซิว่า reject ข้างบนไหม ขึ้นมา reject ไหม ไม่มี ไม่ขึ้นมาเจ็ค เจ็คที่แนวเส้นขาวนี่ครับจะปลอดภัยนะครับซื้อจุดที่สูงสุดจะปลอดภัยกว่า แหมอ่า reject ไหมครับ เจ็คไหม ไม่เจ็คครับ นี่คือการวิเคราะห์ครับถ้าไม่เจ็คเราปล่อยครับแต่ถ้าเจ็คมีการ reject สะดุ้งตรงแนวเนี้ย เราจะซื้อเข้าทันที อ่านี่คือการดูแรง ของการ rejection นะครับ คือการสะดุ้งของกราฟนะครับมาจุด ที่ เราโฟกัสไว้ว่าจุดตรงเนี้ยเป็นแนวสำคัญเขาต้องขึ้นมาชนและเขาสะดุ้งลงปุ๊บ เราจะกดทันทีอ่าอย่างนี้ ยังไงครับลงมา reject ที่แนวไหมครับจะกดขึ้นโอ้โห ไม่ reject ครับ ลงต่อครับอย่างนี้ อ่ะ มีสิทธิ์ลงต่อครับ โอเค กราฟหายากครับไม่ค่อยสวยแล้ว คลิปนี้ก็ ให้ดูการ rejection ครับ ประมาณนี้ โอเคครับสวัสดีครับผม